มูลนิธิคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล จัดงานทอดผ้าป่ามหากุศล ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ร่วมทำบุญได้ที่มูลนิธิคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ชั้นหนึ่ง คณะพยาบาลศาสตร์บางกอกน้อย หรือผ่านธนาคาร บัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาศิริราช เลขที่บัญชี ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ สาม สอง หก สอง แปด สาม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หรือ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ หก หก ถึง แปด ศูนย์ ต่อ สองศูนย์สองห้า
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ